วันนี้นี่ ทุกคนเหมือนได้ร่วมทำบุญกับผมนะฮะเพราะว่า ได้เห็นหลายๆคนยิ้มร้องตามนี่มันมีความสุขนะฮะคนร้องก็มีความสุขนะครับ อย่าคิดว่าซื้อบัตรมาดูผมร้องผมก็อยากมาดูทุกคนร้องเหมือนกันนะฮะ ฮะ ผมไม่ได้ซื้อเป็นเงินผมซื้อไปด้วยใจ โอ้พูดดีพูดดี อ่ะมีเพลงหนึ่งฮะอยากจะร้องมากอันนี้คือเก็บเก็บเพลงตัวเองไว้สุดท้ายเลยนะเพราะมีอยู่เพลงเดียวนะ ร้องให้คนอื่นไปก่อนนะครับ ปีหน้าปีหน้าได้ฟังแน่นอนนะฮะ ช่วงธันวานะครับผม นานไปเหรอครับ อ่ะปีหน้าได้ฟังกันแน่นอนนะครับอ่ะมาเพลงนี้เป็นเพลงของคนอื่นแต่ว่าความหมายดีมากๆเพราะว่าไม่คิดว่า ทุกวันนี้จัดทริปอะไรอย่างเงี้ยยังจะมีคนมาดูอยู่อ่ะ ยังมีตังเหลือกันอยู่อะครับ ยิ่งแฟนคลับที่นั่นวันก่อนก็มาเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะวันก่อนใครมากับพี่นั่นไหมฮะยกมาให้ผมดูหน่อยไหนบอกว่าไม่ใช่ไง นั่นไงนั่นไง นั่นไง ยังไม่ทันอะไรเลยยังไม่ทันอะไรเลย คนเรามันก็เปลี่ยนแปลงกันง่ายขนาดนี้เลยเนี่ย เอาเป็นว่าวันนี้ทุกคนนะฮะยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ใครที่เคยไปล่องเรือกับผมเมื่อกี่กี่ปีที่แล้วนะ เคยมีไหมฮะ ล่องเรือไง หกปีที่แล้วเหรอครับ มันนานขนาดนั้นเลยครับ สุดยอดเลยนะครับวันนี้นะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุดยอดมากคุณผู้ชายหลายคนผมไม่รู้ว่านั่นแฟนคลับใครครับหรือมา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 เป็นเพื่อนกับ อะไรนะครับ แฟนคลับเอไทม์นะฮะ หวังว่าวันนี้อาจจะเปลี่ยนใจมาชอบนัทศักดาธรมากขึ้นนะครับผม เพราะว่าคุณหลุดเข้าไปอยู่ในวงโคจรของกลุ่มพี่เขาแล้วนะฮะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่อาจจะโดนแจกโปสการ์ด สักพักหนึ่ง add ไลน์ add ไลน์ add ไลน์ เพื่อมีข่าวกับพี่นัทจะได้มาร่วมแจมกัน เอานะฮะ แลก connection กันไปแลก connection กันไป เหลือๆก็มาหาแฟนคลับน้องต้นบ้างนะฮะ อ่า ข้างหน้าถ่ายทำสารคดีกันเสร็จหรือยังครับ อันนี้กล้องพี่ว่าผมไปซูมฝั่งตรงข้ามนี่ชัดมากเลยนะพี่ พี่กล้องขนาดนี้พี่มันไม่อยู่แถวหลัง พี่จะเอาเปรียบเข้าไปเปล่า คือถ่ายรูปผมก็ไม่ได้จะดูดีเพราะว่ามันเห็นแต่รูจมูกกันเนี่ย มันต้องอยู่ตรงไกลเปล่าพี่หรือว่าได้ฝีมือใช่ไหมฮะ แน่นอนนะฮะ โอเคนะฮะแล้วติดตามพี่ก็ได้นะครับผม จะบอกไอจะบอกไลน์เขาหน่อยไหมฮะให้เขา add ไป เป็นทริปหาคู่นะครับเผื่อพี่เขา เผื่อมีใคร สนใจนะครับพี่คนนี้นี่โสดอยู่ใช่ไหมครับ โสดใช่ไหมพี่ไม่โสดด้วย แฟนชื่อเจม มันมีหลายเจมส์ครับที่ต้องระบุให้ด้วยครับเจมส์ไหนครับ เจมส์จีนะฮะโอเคครับงั้นเจมส์จีเรามาฟังอุนจิกันต่อแล้ว อ่ะ มีอีกมีอีกหลายเพลงนะครับโอ้โหนี่ผมอยากจะร้องเพลงของคุณศักดาธรมากเลยฮะ หลายๆเพลงที่ดูไปดูมาเอ๊ะ นี่มันคอนเสิร์ตยังดีว่านี่หว่า สงสัย สงสัยว่า คงจะซ้อมมาหลายเดือนนะฮะ แล้วไม่แล้วไม่สะใจเพราะว่าร้องไม่กี่รอบเลยเอามาร้องที่นี่ด้วย มันใช่เลยนะฮะ แต่เรามาฟังดูนะครับว่าใช่หรือเปล่า แต่เวทีที่นี่ไม่มีไฮดรอลิกนะฮะ ยกตัวเองเวทีจริงก็ยกตัวเองจะพอแล้วครับแย่พอแล้วฮะเอาละเอาเอาหลายคนก็จะงงอะไรวะคอนเสิร์ตอะไรวะเนี่ยมันพูดอะไรวะเนี่ย อยากรู้ก็ต้องลองลองลองแลกไลน์กันดูนะฮะ แต่เขาจะส่งข้อมูลไปให้พี่เยอะมากฮะ ทั้งคลิปทั้งลิงก์โอ้โห หกปีที่แล้วนี่มาเต็มครับ อ่ะ ไม่จะบอกว่า จะรวบรวมสมาธิก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไม่อินกับเพลงของผมนะครับ นาทีที่ไม่มีฉันนะครับ ยังยังยัง เหลืออีกหนึ่งเพลงนะครับเอาเพลงนี้ปูมาก่อนปูมาก่อนอัลบั้มเดียวกันนะครับแต่คนอาจจะเคยได้ฟังครับผมมาเลย เอ้ยเดี๋ยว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  ผิดเพลงอ่ะผิดเพลง มัวแต่ดูยิ่งคุยยิ่งเหงา ตาไปมองยิ่งคุยยิ่งเหงามันก็เลยอยากร้องไง พี่นัทออกเพลงนี้มาผมก็เลยคิดเป็นการบ้านว่าซิงเกิลใหม่จะออกอะไรมาสู้พี่เขาดีนะ ก็เลยโอเคได้มาหนึ่งเพลงนะครับปีหน้าจะได้ฟังกันยิ่งเมายิ่งเก่านะครับผม เอาไว้สำหรับงานสังสรรค์รื่นเริงนะฮะ เวลามันกึ่มกึมแล้วมันจะชอบ เออมันจะเริ่มแบบความอายมันจะเริ่มน้อยลงนะฮะยิ่งเมายิ่งเก่านะครับ เอาเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ก่อนเอาเพลงซึ้งๆซึ้งๆนะฮะอยากจะมอบให้กับทุกคนในวันนี้มากๆกับทุกคนในหกปีที่แล้วที่ ได้มาล่องเรือกันนะครับ อยากจะมอบให้กับทุกคนเลยนะฮะใครที่ ดูละครน่าจะร้องได้นะครับเพลงนี้